ฉันทำงานบ้านมาตลอดชีวิตแต่ฉันไม่เคยเห็นไม้ถูพื้นจิ๋วแบบนี้มาก่อน ฉันชอบมันมากขึ้นเรื่อยๆ สามารถใช้ได้ทุกที่ในบ้านตราบเท่าที่เขาเช็ดด้วยผ้าขี้ริ้ว นอกจากนี้จะไม่ให้มือของคุณสก ไม่เป็นขุยไม่ทิ้งลายน้ำและเช็ดได้สะอาดกว่าผ้าขี้ริ้ว หมดปัญหาในการซักผ้า หัวม็อบเป็นโฟมและซิลิโคนซึมซับน้ำได้ดี เหมือนกระจกห้องน้ำบ้านเรา และน้ำที่ขังบนเคาน์เตอร์ผมใช้เช็ด เพียงล้างออกหลังจากเช็ดช่วยให้คุณไม่ต้องทาครีมบำรุงมือหลังล้าง ฉันใส่ไว้ในรถด้วยมันช่วยให้คุณประหยัดเงินในการทำความสะอาดรถทุกที่ที่สกปรก ตัวเล็กเก็บสะดวกมาก สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ทำให้มือเปื้อนเวลาทำงานบ้าน ไม้ถูพื้นขนาดเล็ก มินิแบบพกพาง่าย ใช้ติดรถที่บ้านได้ ขจัดขยะคราบน้ำฝุ่นได้หมด ใช้งานได้ดีกว่าผ้าขี้ริ้ว ทำงานบ้านไม่สัมผัสปกป้องมือของคุณมากขึ้น ด้วยวิธีนี้สามีของฉันไม่เกลียดการทำงานบ้านอีกต่อไป นี่คือไม้ถูพื้นขนาดเล็กที่ใช้แทนเศษผ้าได้ มินิคอมแพค ใช้ได้ทั้งในบ้านและในรถ หัวม็อบซิลิโคน ซึมไวมาก ทำความสะอาดโดยไม่ให้มือเปียกและสกปรก คราบกระจก ถังขยะบนเคาน์เตอร์ เช็ดทำความสะอาด และไม่มีลายน้ำ แห้งโดยทั่วไปหลังจากเช็ด ทำความสะอาดง่าย แค่ล้างด้วยน้ำก็สะอาด มีขนาดกระทัดรัดมากเมื่อพับเก็บ การจัดเก็บสะดวกมาก ม็อบถูพื้นขนาดเล็กแบบตั้งโต๊ะ ดูดทันทีและป้องกันน้ำหยด ไม่ให้มือสกปรก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง